สวัสดีครับ อาจารย์สุภชัยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นนะครับคลิปสอนการออกแบบเซ็นเซอร์แสงนะครับ ตอนที่สองนะครับ ต่อจากตอนที่แล้ว ตอนที่แล้วเนี่ยเราสามารถหาความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงของแสงนะครับ เทียบกับค่าความต้านทานภายในของ LDR นะครับ LDR เนี่ยนะครับทวนนิดนึงนะ ก็คือนะครับตัวต้านทานชนิดพิเศษนะครับที่นะครับค่าความต้านทานภายในเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงไปตามการเปลี่ยนแปลงของแสงได้นะครับ เพราะฉะนั้น LDR นี้เราจะนะครับนำมาเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างหรือการออกแบบเซ็นเซอร์แสงนะครับก่อนอื่นนะครับ อาจารย์สุภชัยขอวาดนะครับ วงจรเซ็นเซอร์แสงให้ดูก่อนนะครับ เซ็นเซอร์แสงเนี่ยนะครับ จะต้องมี output นะครับ เป็นแรงดัน เพราะว่าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่สามารถนำไปส่งต่อให้กับคอมพิวเตอร์ในการประมวลผลหรือคำนวณได้และในปัจจุบันเนี่ยนะครับข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเมื่อนำเข้าไปในแนวคิดของ ไอ โอ ที นะครับ ข้อมูลเหล่านี้ก็สามารถจะเป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ สามารถเข้าไปอยู่ในโลกของดิจิทัลได้ เพราะฉะนั้นนะครับ การออกแบบเซ็นเซอร์มีความสำคัญนะครับ ในการทำให้เราสามารถที่จะรับรู้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพใดๆได้นะครับ วงจรนะครับสำหรับการออกแบบเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยนะครับ เป็นวงจรง่ายๆแบบนี้นะครับ มี ดี ซี supply ตัวหนึ่ง มีความต้านทานตัวหนึ่ง แล้วตัวล่างเป็น LDR LDR นะครับ LDR สัญลักษณ์เนี่ยมีลูกศร การเปลี่ยนแปลงของแสงเข้ามา อันนี้คือ R R ตัวนี้ใช้ สิบ กิโลโอห์ม เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยตอนที่หนึ่งนะครับ เราทำการทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้กราฟความสัมพันธ์ระหว่างนะครับแสงเปอร์เซ็นต์แสงนะครับ กับความต้านทานภายในของ แอล ดี LDR นะครับ เมื่อแสงเท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ความต้านทานภายใน LDR เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลโอห์มนะครับ ลองย้อนกลับไปดูตอนที่หนึ่งได้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเราใช้สัก สิบ กิโลโอห์มเนี่ยก็ นะครับ น่าจะสร้างความแตกต่างระหว่างแรงดันได้นะครับ เดี๋ยวนะครับเรามี simulation เนอะเราก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงค่าความต้านทานภายในของ R ตัวเนี้ย อาร์ สิบ เค เนี้ยว่าถ้า R มากขึ้นและ R น้อยลงเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้เรานะครับ อันนี้คือ วี โอ บวกลบ วี โอ คือ output ของเซ็นเซอร์แสงของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้คือใช้ ห้า โวลต์นะครับ เราจะทำการทดลองวงจรนี้กันนะครับ ทีนี้เราจะใช้อะไรบ้างล่ะนะครับ เราต้องใช้นะครับ LDR แน่นอนเราต้องใช้อยู่แล้วนะครับ LDR หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีโวลต์มิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับโวลต์มิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ เลือกย่านโวลต์นะ แล้วก็มีแหล่งจ่ายแรงดัน หาไม่เจอนะครับ ต้องไปอยู่ใน all นะครับ แหล่งจ่ายแรงดัน power supply อยู่นี่นะครับ ห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ แล้วก็มี R ค่าความต้านทานตัวหนึ่ง ครบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต่อวงจร LDR ตรงนี้ก็นะครับ ห้า โวลต์ อาจารย์ปรับให้มัน ห้า โวลต์ต่อกับ R อาจารย์ลากมาแบบนี้นะ ห้า โวลต์ต่อกับ R R ใช้ สิบ เค เราก็ปรับค่าเป็น สิบ เค นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ก็สามารถจะปรับได้ บวกเข้า R นะครับ เปลี่ยนสายเป็นสีแดง เพราะว่าเราต่อวงจรเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวจะงง บวกของ supply เข้ากับค่าความต้านทานตัวต้านทาน สิบ นะครับ สิบ เค แล้วก็เข้ากับอะไรครับ LDR นะครับ จาก LDR ก็ไปต่อเข้ากับนะครับขั้วลบของ supply เปลี่ยนเป็นสีดำซะนะ ถ้าเราไล่สายดูเนี่ย ตรงนี้ก็คือบวก อันนี้ลบ เพราะฉะนั้น output ของเซนเซอร์เนี่ยนะครับ อันนี้ อาร์ สิบ เค อันนี้คือ LDR นะครับ output ของนะครับ output ของเซนเซอร์เนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ วี โอ นะ ขั้วบวกนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลองดูซิ ขั้วบวกโวลต์มิเตอร์ต่อแบบนี้ ขั้วบวกต่อตรงนี้ เปลี่ยนสายเป็นสีแดงซะนะครับ ขั้วลบต่อตรงนี้ ถ้าเราต่อสายเป็นระเบียบเนี่ย มันจะใกล้กันยังไงเราก็มองออกนะครับ อันนี้คือ วี โอ นะครับ การเขียนตรงนี้นะ อันนี้คือ วี โอ วี โอ คือ output ของเซนเซอร์นะครับ อันนี้คือบวก อันนี้คือลบ วี โอ นะครับ ทีนี้เราทำการจำลองการทำงาน เหมือนเดิม เวลาจำลองการทำงานเนี่ย เราก็ปรับเปอร์เซ็นต์แสงเนี่ยไปที่ ห้า ระดับเหมือนเดิมนะครับ ห้า ระดับเหมือนเดิม ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้างบนเรามีพื้นที่เขียน เดี๋ยวเราเขียนข้างบนได้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวที่ไม่พอนะครับ เปอร์เซ็นต์แสง ตรงนี้คือ วี โอ แล้วนะ วี โอ คือนะครับ แรงดัน output ของเซนเซอร์ ก็คือข้อมูลนั่นเอง เราสามารถจะเอา วี โอ ตรงนี้เนี่ยไปต่อเข้ากับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ได้เลยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วี โอ เดี๋ยวเราลอง simulation ดูนะ ทำ simulation ดู ที่ ห้า โวลต์ ได้ สี่จุดสี่เจ็ด โวลต์ เอ้ย โทษที สี่จุดเจ็ดสี่ โวลต์ นะครับ เดี๋ยวจดไว้ก่อนนะครับ ห้า โวลต์ นะครับ แสงเท่าไหร่เรายังไม่รู้ อ่ะ คลิกดู อ่ะ แสงตอนนี้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แสง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แรงดัน ห้า โวลต์ ตรงนี้นะ แรงดันเราจะ fix ตลอดนะครับ เราได้ วี โอ เท่ากับ สี่จุดเจ็ดสี่ อ่ะ เราบันทึกค่า สี่จุดเจ็ดสี่ โวลต์ นะครับ หน่วยเป็นโวลต์นะ นะครับ ที่มันน้อย โวลต์นะครับ แล้วถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ก็เลื่อนมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยยี่สิบหก มิลลิโวลต์ นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบหก มิลลิโวลต์ นะครับ มิลลิโวลต์ นะครับ แล้วถ้า ห้าสิบ ล่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่ง นะครับ ครึ่งหนึ่งก็จะได้ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิโวลต์ นะครับ เราก็บันทึกผล แล้วถ้า เจ็ดสิบห้า ล่ะ เจ็ดสิบห้า เราก็เลื่อนไป สามร้อย มิลลิโวลต์ นะครับ แล้วถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิโวลต์ สองร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิโวลต์ เราก็นำมาพลอตกราฟได้ นะครับ กราฟความสัมพันธ์ ศูนย์ อันนี้คือโวลต์แล้วนะ วี โอ หน่วยเป็นโวลต์ นะครับ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่พอ เดี๋ยวอาจารย์เขียนใหม่ นะครับ เปลี่ยนสีเลยด้วย เป็นสีเขียวแล้วกัน ที่น้อยไปนิดนึงนะครับ อันนี้คือ วี โอ หน่วยเป็นโวลต์ โอ้ที่มันน้อยมันก็จะเขียนยากนะ แต่ไม่เป็นไรครับ กะกะเอาได้ นะครับ อันนี้คือศูนย์ อันนี้เปอร์เซ็นต์แสงนะ อันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบ อันนี้ เจ็ดสิบห้า ที่เล็กไปนิดนึงนะครับ ยี่สิบห้า แต่ว่าเราดูแนวโน้มได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า โวลต์ เพราะฉะนั้นเราได้ สี่ จุด เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึง เป็นสีแดงนะครับ ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แสงเนี่ย เปอร์เซ็นต์แสงเป็นศูนย์เนี่ย สี่จุดเจ็ดสี่ ก็ประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเตี้ยๆ คล้ายๆกับความสัมพันธ์ระหว่างแสงกับอะไรครับ ค่าความต้านทานนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ กราฟที่อาจารย์วาดเนี่ยนะครับ เป็นกราฟความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์นะครับ ระหว่าง Input และ Output ของเซ็นเซอร์แสงนะครับ Input คืออะไร Input ของเซ็นเซอร์แสงก็คือการเปลี่ยนแปลงของแสง ก็คืออะไรครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน Output ของเซ็นเซอร์ก็คือแรงดัน วี โอ นะครับ แรงดัน วี โอ ศูนย์ถึงห้า โวลต์ นะครับ เมื่อนะครับแสงมีค่าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็รับรู้ได้โดยอะไรครับ วัดแรงดันที่ Output ของเซ็นเซอร์แสง ถ้าเราวัดได้นะครับ สี่จุดเจ็ดสี่ แสดงว่าแสง เอ่อ มิด เอ่อ เซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยอยู่ในสภาวะที่แสงเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์ ถ้านะครับค่าแรงดัน Output ของเซ็นเซอร์ต่ำกว่า หนึ่ง โวลต์นะครับ จากตารางนะเราเห็นว่าถ้าอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสองหก โวลต์ ค่าแสงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็สามารถจะรับรู้นะครับ การเปลี่ยนแปลงของนะครับ แสงได้โดยการวัด Output ของเซ็นเซอร์ได้เลย และเมื่อเรานำเซ็นเซอร์แสงนะครับ ไปอะไรครับ ไปต่อเข้ากับไมโครคอนโทรลเลอร์ เราก็สามารถจะไปออกแบบนะครับ ระบบอัตโนมัตินะครับ อาจจะไปควบคุมหลอดไฟอัตโนมัติก็ได้นะครับ ตรงนี้ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นวงจรเซ็นเซอร์แสงนะครับ เบื้องต้น ด้วย LDR นะครับ นะครับ ก็เห็นไหมครับ ตอนที่ หนึ่ง กับตอนที่สองเนี่ย ตอนที่ หนึ่ง เรารู้จัก LDR นะครับ รู้จักหาความสัมพันธ์ระหว่าง การเปลี่ยนแปลงของแสงเทียบกับ นะครับ ค่าความต้านทานภายใน พอเรารู้ว่านะครับ LDR มีคุณสมบัติที่จะรับรู้การเปลี่ยนแปลงของแสงได้ เราเอามาออกแบบวงจร เซ็นเซอร์แสงได้ นะครับ ซึ่ง นะครับ เป็นพื้นฐาน ที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจ นะครับ หลักการของเซ็นเซอร์ใดๆได้เลย เราสามารถจะออกแบบเซ็นเซอร์ ทั่วไปได้เลย สมมุติเราไป เห็นอุปกรณ์สักตัวหนึ่งที่ มันสามารถจะรับรู้การเปลี่ยนแปลง ใดๆได้ เราก็เอามาต่อวงจร เพื่อเอาไปใช้กับ ระบบต่างๆ เอาไปใช้กับ ไอ โอ ที ก็ได้ เอาไปใช้กับ เอ ไอ Machine Learning ได้หมด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ